สามคะแนนหายไปในพริบตา นัดที่เราคาดหวัง ว่าจะได้สามคะแนน ไปแล้ว สามหนึ่ง เละ แต่ละดอกง่ายๆเลย แต่กว่าจะยิงเขาได้ ลำบากเหลือเกิน ขาดบูโน่ไป ขาดใจเลย เรียบร้อย เหลืออีริกเซนคนเดียวไม่ไหว แรดเล่นขวาไม่ได้ อืม ต้องซ้าย โรนัลโด ก็ ตามสภาพที่เห็นตามอายุ วันนี้ตรงกลางคาเซมิโร่ รับเต็มคนเดียวแบกจนหลังแอ่น ส่วนข้างหลัง ลิซานโดร มาร์ติเนส รับเต็มเช่นกัน อันนั้นไม่ได้แบกจนหลังแอ่นแบกจนหลังหัก เพราะอะไร เพราะคู่เซนเตอร์อย่างวิกตอร์เดอะถอยลินเดเลิฟขออนุญาตพูดตามเจดำ ไอสัตว์มึงจะถอยกลับสวีเดนเลยไหมฮะ มึงเข้าบอลจังหวะแรกเป็นไหม มึงเข้าบอลเป็นไหมถอยสองสามเก้ามึงต้องเข้าแล้ว นี่มึงไม่เข้าเลย มึงถอยอย่างเดียวถอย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 ไปไหนกูถามจริง มึงถอยหาใคร ถอยหาพ่อมึงเหรอ ฮะ ลิซานโดร มาร์ติเนสเข้าอยู่คนเดียวคาเซมิโร่เข้าอยู่ลูกชอก็เข้าดาโลก็เข้ามึงไม่เข้าอยู่คนเดียวเลิฟ ถอยจริง ถอยอยู่นั่นแหละ ไอ้ห่า โอ้โห ไปนั่งเถอะ สภาพนี้เอาแม็กควายลงดีกว่าจริง มึงนี่ไม่ไหวแล้ว กูก็ไม่ไหวกับมึงด้วยพูดเลย แล้วก็ นัดนี้มันทำให้เห็นว่าขนาดทีมเราเล็กไป ตัวสำรองเราทดแทนตัวจริงไม่ได้เลยมองไปในซุ้มมานั่งสำรองมันรู้สึก โทษนะสิ้นหวัง เฟสงี้แม็กทอมงี้ แม็กควายงี้ นอกนั้นดาวรุ่งล้วนอีแลงก้ามึงไม่ต้องพึ่งมาหรอก มักซิยาวก็เพิ่งหายเจ็บกลับมา อืมแล้วพอเปลี่ยนมักซิยาวลงมาให้ไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกก็เล่นไม่ได้อีก ทำอะไรไม่ได้อีก หลุดกันไปหมดเลยวันนี้ สิบเอ็ดนัดที่ไม่แพ้ใครแพ้จนได้เอาไม่เป็นไร แพ้ก็จะได้เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น เห็นแล้ว ปรับปรุงด้วย ทำให้มันดีขึ้นด้วย นักเตะหลายคน ต้องไปใช้มันก็ได้ อืมลินเดเลิฟเนี่ยให้นั่งไปเอาแม็กควายลงมาเถอะเห็นสภาพแล้วไม่ไหว ถอยอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ไหว ดอนนี่สุดที่รักของพี่อ้น ก็ต้องบอกว่า ยังต้องปรับอีกเยอะ คนมันไม่ได้เล่นเนาะ กว่าจะเข้าจังหวะ กว่าจะอะไรกับเพื่อน มันยาก ก็ถือซะว่านัดนี้เป็นบทเรียนต้องแก้ไขกันไป นะ ถ้ายังไม่แก้ไข เดี๋ยวแพ้อีก เดี๋ยวลำบากอีก นะ เฮ้ย เป็นการดูแมนยูที่แบบ นั่งเงียบๆลุ้นไม่ขึ้น จังหวะหวาดเสียว แทบจะไม่ค่อยมี แล้วก็นั่งรอให้มันหมดหมดหมดเวลา คือเชียร์นะ แต่ไม่รู้จะเชียร์ไง จริงๆ นัดเนี้ยมัน อ่าอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย นะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็กด sub ไปด้วย กดติดตามแฟนเพจบน Facebook ให้ด้วยนะ แล้วก็ ใครอยากระบายก็ ใต้คลิปนี้เลย จัดเต็มมาเลย นะ ระบายกันมาได้เลย เข้าใจหัวอก ไม่ไหว ไป นอนเถอะเอ้ยช้ำ เละ <laughs>